สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้เฮาตรงกับวันที่ 21 กันยายน 2564 พี่น้อง บ่ได้ถ่ายยามเว็นจักเทื่อ บ่ได้ถ่ายมื้อนี้พี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ขออนุญาตถ่ายยามเว็นเด้อมื้อนี้ ซุมื้อถ่ายยามคืน เห็นบ่ครับ กบ เอ้ย ฮวก เห็นบ่พี่น้อง มื้อคืนฝนตกใส่วันที่บ่รอดนะครับ รอดอยู่นะครับ พอสมควรอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่เอาอันนั้นใส่ ตอนนี้ผมบ่ได้เปิดออกซิเจนใส่ครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนน้ำให้เขามื้อเช้านี้แล้ว ถ้าบ่เปลี่ยนยันเขาเดสโมเลนะพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ชัดเจนบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่ ผมเหลียวบ่เห็นน้ำเครื่องเส้นน่ะ เห็นบ่ครับ นี่มีเอฟซีมาเบิ่งนำ มาจากอำเภอใดบุ มาจากอำเภอไสพี่
อำเภอเมืองครับ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับ
ฝากช่องของเราเลยเด้อ ช่องเราก็มี ช่องกบคือกัน ช่องหยังก็ชื่อพี่
ช่องหอมโพนเต่าครับ
ช่องหอมโพนเต่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอฟซีใหม่ เอิ้นช่องใหม่เด้อครับ เครือข่ายเดียวกัน เครือข่ายเดียวกันนะครับ พาเรามาเบิ่ง พาเราเบิ่งกบ เรามาเบิ่งกบ ตอนที่เอากบไปเลี้ยงแล้วว่า เรามาศึกษาวิทยายุทธนำผม ผมก็เลยว่า โอ้ย บ่มีวิทยายุทธดอก มีแต่เลี้ยงกบน้อย ผมว่าตายก็ตายเป็นธรรมชาติ เลยว่าจั่งซี้ แต่ว่าของเราเลี้ยงแล้วมันมักสิรอดบ่รอด เพิ่นว่า คือการเฮ็ดใหม่ๆ คือการ ผมก็เลยว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ผู้ใดสิมาศึกษาวิทยายุทธก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็หมดเลยนี่ มันสิเข้าฤดูหนาวแล้ว เพาะบ่ได้เด้อพี่น้อง พอดีเรามาเอากบ เราก็เลยมาแวะมาเบิ่งนะครับ มืออาชีพ เราเป็นมืออาชีพนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ผู้ใดอยากได้กบก็โทรมาหาเราเด้อ เดี๋ยวสิบอกเบอร์โทร ที่ในหอมโพนเต่านั่นแหละพี่น้อง เป็นไง เอฟซีทางผู้นะ ทางอุดรเป็นไง คือว่าสั่งกบแน่ <laughs> คือเสียคือสั่งนี่ กบขายเหมือนไป กบไอ้หมู่ไอ้ไต้บุญก็สั่ง สั่งเด้อ สั่งเด้อพี่น้องเอ้ย หมดก่อนเด้อเนี่ย นี่เข้าฤดูหนาวแล้วครับ เห็นบ่ครับ กบ ฮวกน้อย ฝนตกเมื่อคืนมันสิบ่รอดก็รอดอยู่ แต่ว่าก็ตายมีเด้อพี่น้อง นี่ตัวตายเห็นบ่นี่ นี่นะครับพี่น้อง ตัวตาย มันสิฟูอ่องลองที่แหละพี่น้อง บ่แม่นราคามันนี่พี่น้อง ตัวตาย เขาเรียกว่าตัวตาย คราวเดียวมันก็ละลายนะครับ มันสิเปื่อยคราวเดียวนะครับ แล้วก็หมู่อัน เพื่อนๆ เขาก็สิมาทำลายซากนี่นะครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากนะครับ เป็นอาหารต่อไปเลยนะครับ ถ้าบ่ติดเชื้อ ถ้าติดเชื้อก็ตายไปนำกันพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ เขากำลังทำลายซากอยู่นะครับ คันมีเชื้อก็ตัวนี้แหละสิเดสโมเลตัวต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็ตัวอื่นมากินอีกก็ตายนำกันอีกเลยพี่น้อง นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันถืกฝนนะครับ บ่ค่อยรอดปานใด เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่นี่ผมก็ตาบ่ดีเถอะ อยู่ข้างล่างนี่พี่น้องผมบ่ใส่หัวนั่นเลย ผมบ่ใส่สแลนเลยเดี๋ยวสแลนผมข้านใส่มันแดดบ่ฮ้อน ออดเขาชอบอากาศร้อนๆนะพี่น้อง อากาศเย็นเขาบ่ชอบเขาว่า ทั้งอาจารย์ ทั้งสาทั้งเศร้าว่าเราว่าชอบร้อนๆนะอาจารย์เดือนว่า อาจารย์นนท์ก็ว่าคือกันนะครับ เขาชอบร้อนๆนะครับ ยังไงพี่น้องใส่บ่พี่น้อง ลุ้นกันเด้อนี่ว่ารอดบ่รอดอีก3 มื้อนะครับ เอาคลิปนี้ก็ทำนี่แล้วพี่น้องเด้อ พอกันมาคลิปหน้าครับพี่น้องเอาจ่อๆทำนี่ละ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับสไครต์ด้วยพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์เป็นว่า สวัสดีครับ